ในสังโยชน์ ต้องมีความเข้าใจว่าพุทธภูมิต้องคล่องทุกอย่าง ตั้งแต่อานาปานสติถึงสัญโยชน์สิบ ต้องมีการคล่องตัวแล้วก็มีมีอารมณ์ทรงตัว ก็ยอมรับว่าจะปฏิบัติตามนั้น ต่อมาเธอก็บอกว่าเข้าถึงอนาคามี ตอนนี้ตอนที่กำลังใจที่จะตัดสังโยชน์จะเข้าถึงสังโยชน์สามได้ดี ท่านบอกให้พิจารณาตามนี้ให้เข้าใจตามความเป็นจริงว่าหนึ่งเราไม่ประมาทในความตาย ข้อนี้พวกเธอทั้งสามองค์สบายมาก ข้อที่สองมีความเคารพในพระไตรสรณาคม ข้อนี้พวกเธอก็สบายมาก เวลานี้เธอสามารถติดต่อกับพระแล้วได้ได้แล้วใช่ไหมก็กราบเรียนท่านว่าใช่ ถามอะไรพระท่านบอกตรงตามความเป็นจริงไหมก็ตอบว่า ตรงทุกอย่าง ท่านบอกว่ากำลังใจอย่าลืมนะอย่าใช้กำลังใจให้มันพลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเธอสามารถตัดสังโยชน์ได้ ความละเอียดของจิตจะดีกว่านั้นการคบกับพระสมาคมกับพระเห็นพระจะชัดเจนกว่านั้น ความแม่นยำความรู้จากพระบอกจะดีกว่านั้น นี่และอีกประการหนึ่งการการตัดสังโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนึกถึงความตาย เคารพพระไตรสรณาคม ตั้งใจรักษาศีล เท่านี้ยังไม่พอ จะต้องมีอารมณ์ต้องการพระนิพพานอีกที่เรียกว่าอุปสมานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ก็กราบเรียนถามท่านว่าเขาบอกว่านิพพานศูนย์ท่านบอกว่าอย่าคิดตามเขา เวลานี้เธอมีหน้าที่ฟังฉันพูด เธอยังไม่มีหน้าที่ถาม ถ้านิพพานศูนย์จะเอาความสุขจากนิพพานมาจากไหน ตามพระบาลีมีว่านิพพานังปรมังสุขขังนิพพานมันสุขอย่างยิ่ง คำว่าสุขต้องมีอารมณ์รับสัมผัส ต้องมีการสัมผัสถ้าไม่สัมผัสจะไม่มีความเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ อย่างคนนอนหลับ เราจะเรียกว่าสุขก็ไม่ได้เราจะเรียกว่าทุกข์ก็ไม่ได้เพราะมันไม่รู้เรื่อง เหมือนกับเขาที่พูดว่านิพพานศูนย์แต่ความจริงนิพพานที่พูดวันนี้ไม่ใช่นิพพานตัวนั้น เป็นนิพพานตัวแท้ที่มีความสุข นั่นก็หมายความนิพพานยังมีสภาพเป็นทิพย์ทิพย์ยิ่งกว่าพรหม ความเป็นทิพย์อันดับแรกก็คือเทวดาและนางฟ้าสวรรค์คือทิพย์ ทิพย์ที่สองก็คือพรหม ทิพย์ที่สามก็คือนิพพานทิพย์สูงสุด เวลานั้นเราต้องใช้อุปอุปสมานุสติกรรมฐานเข้าควบคุมใจคือต้องการนิพพาน เมื่อจิตต้องการนิพพานจิตมันก็คุมตัววันหนึ่ง เราจะต้องเป็นคนทรงฌานโลกีได้ครบถ้วน แต่การที่สอง ไม่ลืมความตาย แต่การที่สามเคารพพระไตรสรณาคม ประการที่สี่มีศีลบริสุทธิ์ ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะเข้าทั้งก้าวแรกคือการเข้าสู่พระนิพพาน เริ่มเข้าถึงกระแสพระนิพพานแต่ยังไม่ถึงนิพพาน ถ้าเรียกเหมือนชาวบ้านก็เหมือนเรียกเรียกว่าเข้ารั้วนิพพาน ที่ประการหนึ่งการสังเกตจิต จะสังเกตว่าจิตมันจะมีความเยือกเย็นลง คำด่าคำนินทาจะรู้สึกเฉยๆจะไม่กระทบกระเทือนจิตใจมากนัก ไอ้คำว่ากระทบกระเทือนจิตใจก็ต้องมีเป็นของธรรมดา แต่ว่ามันเบากว่าเดิมมันช้ากว่าเดิม ไม่ใช่มีอารมณ์โกรธไม่ไม่โกรธ อารมณ์โกรธมีแต่มันมันโกรธเรียกว่าโกรธเบากว่าโกรธเล็กกว่าโกรธช้ากว่า อารมณ์รักยังมี ในเมื่อยังมีอารมณ์รักอารมณ์โกรธอารมณ์หลงก็จิตก็ยังเลว แต่เราเลวในขอบเขตก็ว่าในในรั้วพระนิพพานดีกว่าเลวภายนอก แต่ว่าเรื่องฌานโลกีจงอย่าทิ้ง ให้ใช้เป็นกำลังจะเป็นกำลังป้องกันความเสื่อมของจิตใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การพบพระพุทธเจ้า พบพระปัจเจกพุทธเจ้าพบพระพบพระอรหันต์ พบเทวดาหรือพรหมที่ท่านมีความฉลาด ที่ท่านเป็นพระอริยเจ้ามีเยอะ ถามท่าน ปรึกษาหารือกับท่าน มีอะไรสงสัยท่าน ผลที่จะพึงได้ให้ถามตรงพระพุทธเจ้า ว่าอย่างนี้เขาเรียกอะไร เขาเรียกพระโสดาบันหรือสกิทาคามีหรืออนาคามีหรืออรหันต์ หรือว่ายังไม่ได้อะไรเลย อย่างเธอนี่ตอนนั้นมาอาตมา อย่างเธอนี่เขายังถือว่ามันยังไม่ได้อะไรเลย แม้จะทรงสมาบัติแปด สมาบัติแปดมันเป็นของเด็กเล่น เผลอหน่อยเดียวนี่วันก่อใจนิดเดียวสมาบัติก็เจ๊งพัง เป็นของเปราะง่ายแตกง่าย ฉะนั้นจงอย่าหลงสมาบัติแปดว่าเป็นของดี แต่ก็จงอย่าคิดว่าสมาบัติแปดเป็นของเลว ให้คิดว่าสมาบัติแปดคือเครื่องป้องกันอันตรายและกำลังหรือก็ว่ากำลัง เป็นกำลังที่จะเข้าห้ำหั่นศัตรู แต่ก็ยังไม่มีอาวุธอาวุธของเราคือปัญญาคือวิปัสสนาญาณ วิปัสสนาญาณก็จะพยาว่าเพ่นพ่านไป ให้จับสัญญชน์เป็นสำคัญ การเจริญเพ่นพ่านเปปะไปนั้นมันไร้ประโยชน์จริงๆบางคนที่บอกว่าเจริญกรรมฐานมาตั้งสิบปีไม่มีผล ก็เพราะว่าเขาไม่รู้จักสัญญชน์สาม แล้วท่านก็หันไปหาสององค์ ว่าสององค์นี่ดี เริ่มดีแล้วนะดีหน่อยๆคือสามารถตัดสัญญชน์สามได้ แต่ว่าเรื่องของของฤทธิ์ จงอย่าใช้ในเมื่อไม่จำเป็น เธอสององค์นี่สนมาก ชอบเล่นโน่นชอบเล่นนี่ชอบเล่นฤทธิ์ เป็นการไม่สมควรอย่างยิ่ง ให้ใช้เฉพาะเวลาที่มีความจำเป็น เอาอย่างนี้ก็แล้วกันสมมติว่าถ้าเราหิวข้าวเราขอข้าวเทวดากินได้อันนี้ต้องถือเป็นหลักใหญ่ ถ้าวันไหนขอข้าวกินไม่ได้ถือว่าเราเลวอรบรรดาท่านพุทธบริษัท พูดมากไปก็ไม่ได้บอกสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี